สวัสดีค่ะ ยายนงคนบ้านนา มื้อนี้ยายนง มาเก็บ ใบบัวบก นี่ค่ะ ไอ้มาเก็บบัวบกอยู่ในสวนยายนงนี่ค่ะ เอ่อยายนงเอิ้นผักหนอกนี่ค่ะยายนงจะเอิ้นว่าผักผักหนอก ส่วนมากคนอีสานจะเอิ้นผักหนอกนะคะ จะเอิ้น มีน้อยๆล่ะค่ะนี่ ใบบัวบกผักหนอก มีนี่แหละอยู่อยู่จุ่มหนึ่งอยู่นี่ค่ะ นะยายนงเด็ดอันนี้มันแก่ นี่ใบบัวบก ผักหนอก นี่ค่ะพอได้กิน พอได้กินค่ะมีทุกอย่างน่ะในในสวนเบิ่ง อยู่ใกล้ๆก็มีหอดผักบุ้งนี่ผักบุ้งปลอดสารเบิ่งสังเกตนี่ สังเกตอันเอ มีแมงกินเนาะนี่ สรรพคุณมากมายเด้ค่ะใบบัวบกมีประโยชน์หลายค่ะ ใบบัวบกนี่ สรรพคุณมากมายประโยชน์มากมาย จะกินสดก็ได้ หรือจะเอาไปคั่น คั่นดื่มก็ได้ค่ะ คือที่เขาว่านั่นนะเนาะค่ะเดี๋ยวว่า เวลาช้ำในให้กินใบบัวบกนี่ค่ะ นี่แหละค่ะใบบัวบกใบไอ้ผักหนอกนี่แหละค่ะ ยายนงบ้านยายนงจะเอิ่นว่าผักหนอก ผักผักหนอก อีสานเขาเอิ่นจะผักหนอกกันแหละเนาะค่ะถ้าว่าไปเก็บยังเอ้ถ้าว่าไปเก็บผักหนอกมากินกับลาบสิ เพิ่นจะหูดีนะคะ จะรู้กันหมดนะคะว่าถ้าว่าไปเก็บผักหนอก ส่วนมากจะกินกับป่นกับลาบ กินก็กินได้หมดแหละค่ะกับป่นกับลาบกับตำบักหุ่ง ส่วนมากจะกินกับลาบกับป่นเนี่ยละหลาย มึงยายน้องเออไอ้เบิ่ง มีแค่นี้แหละค่ะนี่กำลังเกิด กำลังเกิดไปพุ่นๆหลายๆไปทางพุ่น ผักหนอก อยู่ในสวนบ้านยายน้อง ยายน้องปลูกอันละนิดละน้อยปลูกหลายอย่างทุกอย่างเลยค่ะแต่ว่ามีอันละนิดละน้อย เป็นสมุนไพรเนี่ยค่ะ ผักหนอกเนี่ยเป็นสมุนไพร เป็นสมุนไพรเออ แก้ เออเส้นเลือดขอด แก้เส้นเลือดขอด ลดอาการบวม แก้ช้ำใน คือข้าเจ้าว่าเนาะ ช้ำในกินใบบัวบกนี่นะคะ ลดอาการบวม แก้ช้ำในอักเสบ แก้อักเสบ กระหายน้ำ โอ้ย สารพัด สรรพคุณมากมาย ประโยชน์มากมาย นี่ค่ะ ลดความร้อนในร่างกาย ลดความกระวนกระวาย ถ้าเฮานอนบ่หลับ ถ้าเฮานอนบ่หลับไหมคะ กินประจำ กินประจำนี่ ถ้าเฮานอนบ่ค่อยหลับเนาะ เฒ่ามาแล้วเนาะเนี่ย ไอ้บ่ค่อยหลับนี่ ก็เอาไปคั่น คั่นกินติดต่อกันทุกมื้อทุกมื้ออยู่อาทิตย์หนึ่งนี่ นอนหลับดีดีค่ะนี่ นี่นอนหลับดีดี <coughs> ว่าแต่เฮากินติดต่อกัน กินทุกมื้อทุกมื้อนี่ ทุกแค่อาทิตย์เดียว ช่วยให้นอนหลับดี บำรุงสมอง บำรุงสมอง รักษาแผลเรื้อรัง โอ้ปวดขา ยาดับกระหายคลายร้อน โอ้เยอะแยะเลยนะ แต่สรรพคุณ มากมายแหละแต่เมื่อนี้ยายน้อง มาเก็บไปกินกับไอ้ ยายน้องมาเก็บ โอ้ถ้าต้องเอาอัน จะลก จะเก็บแบบนี้ไหมคะแต่ละ บางทีคือเก็บยากแท้ เป็นมันมัน นี่นะคะ จะเป็น เก็บเทละ น้อยเทละน้อยไป ที่ ไอ้นกก็ดึงออกมาได้ นี่นะคะ เก็บไปถึงแบบนี้เลยค่ะ เก็บไปแบบนี้แหละ เก็บเป็นกำกะไปเทละกำบ่บ่เก็บหลายดอกค่ะ เก็บไปเทละกำนี่ จะกินยามใดก็เข้ามาเก็บในสวนนี่ ถ้าเก็บไปหลายก็เหี่ยวเนาะ เก็บไปเทละกินเทละกำนี่นี่จะเก็บแบบนี้ค่ะจะถอนเอาแบบนี้นะคะถอนเอาถึงรากไปเลยแบบนี้แล้วก็ไปล้างให้สะอาดนี่ จะถอนแบบนี้แหละค่ะ จะถอนแบบนี้ แค่กำเดียว กินบ่หมด นะคะยายน้องจะถอนไปแบบนี้นะคะ แต่ไอ้นี่บ่ได้ถอนเอาเนาะมัน ไอ้น้อยอยู่เนาะถอนเอาพี่ ใหญ่ๆพี่ ถอนเอาทางพี่ ทาง แล้วก็ดึงยากถ้าถ้าหนาฝน ถ้าฝนตกนี่ ดึงง่ายง่าย โอ้ขาดจ่อย ขาด ดึงยากต้องเอาเสียม เสียมมาโศกโศกโศก หูจักโศกบ่ค่ะ เสียหญ้าไดหญ้าโศกโศกเอาจัก อันนี้ดึงยากมันขาดตั้ง มีทุกยิงทุกอย่าง ผักบุ้งก็มี ผักบุ้ง ขาวผักยุงยอดขาว ผักบุ้งหน้าก็มีผักบุ้งยอดแดงก็มี เก็บนี่ เก็บเครื่องผักบุ้งนี่ไป เก็บเลยทั้งนี้ละ เดี๋ยวยายน้องไปล้างกันเก็บได้แล้วยายน้องกลับไป ล้าง ยายน้องกับพามาเบิ่งสำนีก่อนเนาะค่ะ มาเด้อค่ะ มากิน ลาบกับยายน้องมากินข้าวกับยายน้อง เก็บผักหนอกแบบ กิน กับยายน้อง มามาเด้อค่ะ เอฟ ซี คิดฮอดคิดถึงทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ ผักบุ้งมึงไง ผักบุ้งน้ำ